Cover Diver.
สวัสดี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Cover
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 ดีเวอร์
ดี
ดีมากๆเลยค่ะ
ฮะ
ยังไงล่ะฮะ
อะไรเหรอฮะ
The Star ของเรา
อิน
ครบรอบ
มีทั้งคอนเส
คอนเสิร์ต
สิบปี
ิร์ตมีทั้งอัลบั้ม
อ่าฮะ อ่า
อ่า
มีซิงเกิลพิเศษต่างๆ
ฮะ
นานามากมายต้องบอกเลยว่าถือเป็นเรื่องราวดีๆ
ครับ
อือหือ
จริงๆวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง
มาก
moment พิเศษพิเศษ แต่ไม่ใช่ของพวกเรานะ
ครับ
อ่ะ
ของคนอื่นเขา
ของคนอื่นเขา
ยังไงอ่ะ
เอ้า
ของคนอื่นเขาเขา
แล้วอุตส่าห์พูดเดอะสตาร์แล้วไปพูดมึงเป็นคนอื่นทำไมพี่กิ่ง
อ้าวก็เราเป็นแฟน The Star ไง
อ๋อ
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 อ๋อความประทับใจที่เขามีกับเราอะไรอย่าง
ใช
คือเราอ่ยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเขา
เงี้ย
ถูกต้อง
เออ
เออ
เลย ถ้าเกิดว่าเราเรามีอินสตาแกรมของตัวเองกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ได้เคยเข้าไปดูกันไหมเวลารูปที่มีคนแท็กมา
โอ้ยดูประจำดูประจำ
โอ้ยบ่อยๆอยู่อย่างบ่อย
ก็จะมีแฟนๆที่แบบแท็กมาทั้งรูปที่แบบความประทับใจบรรยายมาน่ารักหรือเป็นรูปที่แอบถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ประจำ แอบถ่ายโอ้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 
เอ อ
นี่แอบถ่ายด้วยเหรอ
มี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 
วันนี้คัดเลือกมา
ๆอ่าฮะแต่ละถูกต้องไอ้นี่
อยู่ด้านหลังของพวกเธอน่ะ
จริงเหรอ
เอามาซ่อนเหรอเก่ง
จริง อ๋อมา
เอามาซ่อน
ตอนแต่เมื่อ
ดูหน่อย
ไว้เหรอ
ไหร่อ่ะ
โอ้
อ๋อ
โอ้ยตายตายตาย
อันนี้เนี่ยเป็นภาพจากคอนเสิร์ตเอ่อten Years of Love the Star in Concert นี่ไง
ทำไมทุกคนดูดีอ่ะ
อ้าวแล้วของตั้มล่ะ
อืมอ่าของตั้ม
<laughs>
<laughs> ตั้มก็ดูดีในแบบของตั้มนะพี่ว่า
หลายท่านที่ยังไม่ดูคอนเสิร์ตอาจจะงงว่าเอ๊ะ
เออ
ตั้มอุจจาระบนเวทีหรือเปล่าเหม็นอึหรือเปล่าหรืออะไร
เกิดอะไรขึ้นนะ อืม
ไม่ใช
ไม่ใช่อันนี้เป็นจังหวะที่แบบว่าเล่นละคร
่
อ่าอยู่ในบทอยู่ในบท
เล่นละครบนเวทีอยู่ในบทก็แบบอ้อนแฟน แต่น้องมะลิจากพี่ไป ยามกิน พี่ก็ไม่ได้นอน ยามเธอนอน พี่ก็ไม่ได้กิน นี่น่าอ้อนแฟนนะ
อืม อ
ตายแล้วแฟนืคงจะใจอ่อนหรอกเนาะ
ม
โอ้โหแฟนที่ทิ้งเลยอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยคือแบบ
<laughs>
inner กำลังมาไงโอ้ตายแล้ว
เอออ้าวพี่โดมอ่ะ
ทำไมของผมไม่เป็นรูปตัวเองอ่ะ
รูปอะไร
นี่ใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
คุณประหลัด
รูปใครเนี่ย
ผมชอบรูปนี้มากเลยนะ
ทำไมชอบชอบชอบคนนี้เหรอ
ผมว่าผมว่า ชอบคนนี้กางเกงกับเสื้อมันเข้ากัน
<laughs> แล้วพี่โดมทำอะไรอยู่เอามือขึ้นไปอย่างนั้นทำไม
เออนั่นล่ะ
อันนี้เป็นโบสถ์ ฉันคงที่คงต้องจับไปที่บ้านจับ ทั้งที่เราไว้หลังตาว่าจับยกมือขึ้นมา จับเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับมานะให้นะจับ
แหมแตกเชียร์
อืมภาพอะเหรอ
ตะเข็บอ่ะ
เอาสปริเลย
นี่ไงเออ
นี่เป็นเป็นเป็นภาพในละคร
อ่ะกิ้งกิ้ง
เออแน่นอน
ในเรื่องละครเรื่อง
อืม
กันใช
เดียวกัน
อ่
อ
ครับผม
าพี่โดมกำลังเต้นเลย
ืม เดอะสตาร์
เต้นเพลง
จำได้อันนั้น
การละคร
จับ
ใช่ของกิ่งก็มีนี่
แล้ว
อันนี้ก็เป็นตอนที่กิ่งร้องร้องไม่ร้องเพลง
อันนี้ก็นางเต้นอยู่ อ๋อร้องเพลง
อ่า
เป็นแบบว่า part ของเพลงประกอบละครตอนนั้นร้องเพลงผิดเพราะรักอยู่
ครับผม
เธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้ในใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไป
นี
ใครระบายเข่าให้พี่กิ่งอ่ะ
่
ไม่ก็กำลังจะบอกอยู่เหมือนกันว่าเนาะถ่ายรูปแล้วน่าจะลบเข่าให้นิดนึงเนาะเลื่อมเลื่อมเงาเงามันมันก็ลบเป็นขาวหน่อยนิดนึงก็ไม่
เออ
ก็ก็สวยอยู่นะเนี่ย
ได้ เออเข้มเข้ม
สวย
เออ
เข้ม
สวย
ของพี่ดิวร้องเพลงอะไรอ่ะ
เข้ม
ของพี่อันนี้ตอนนี้พี่กำลังร้องเพลงแรกทั้งใจแค่ได้รักเธอครับผม
ตอนนั้นนะ อ๋อต่อจากพี่กิ่ง
เออต่อกัน
ท่อนเนี้ยท่อนเนี้ยเดาว่าจะเป็นคำว่าก็ยอม
ก็มีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่ใช่เธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย ก็ยอม
ก็ยัง
ก็ยอ
แล้วฟันมันต้องวาง
มอย่างงี้
อ๋อ
ฟันยังไงก็ยั
ฟันวางยังไง ถ้าไม่วางฟันอย่างนี้เสียงไม่ออกนะ
ง
ใช่
หรอ
จะได้ออก
เออ
เป็น
เป็นก็แยม
ไม่ได้แม่ต้องก็ยอมอย่างนี้แล้วต้องยิ้มไปด้วยแล้วยิ้มไป
อ๋อ
อืม
ร้องเพลงไปสภาพออกมากลายเป็นแบบนี้เลย
ดีมาก
สรุปว่าตัวฉันบ้าฮิกฮิกฮิก
นี่นะคะก็ขอบคุณรูปสวยๆที่แบบเหล่าบรรดาแฟนคลับก็จะ
อารมณ์ดี ครับ
ใช
แท็กมาให้เรา
ใช่ครับ
่ใช่เรา
เสมอเลยนะจ๊ะ
ผมจริงๆแล้วเนี่ย
ดูอยู่เราดูอยู่
คือพี่คิดว่านะการที่เขาจะแท็กรูปอะไรมาเนี่ยมันต้องเป็นเป็นเป็นภาพจำของเขาอะต้องเป็นความทรงจำที่ดีของเขาต้องเป็น best moment ของเขาเหมือนกันเขา
อืม
อืม
ถึงจะอัพรูปแล้วก็แท็กมาหาพวกเราแต่ละคน
จริงๆจุดนี้
อันนี้ก็เหมือนนี่เลยช่วงนี้เลยนะครับผม best moment in ten years of love ของเรา
อืม
จ้ะ
เนี่ยฮะแต่ละคนก็จะมี
อ๋อ
best moment แตกต่างกันไปนะครับผมวันนี้ถึงคิวของคนคนหนึ่งซึ่งเขาหล่อมาก
ใครอ่ะ
เฮ้ยผมว่าคนนี้น่าจะ
จริงๆ
โอ้โหถ้าหล่อหล่อมีคนเดียวแหละในเดอะสตา
หน้าตาดีหน้าตาดีหน้า
เอ้ย
ร์ในเดอะสตาร์ต้อง
ดีหุ่นดีหุ่นดีเลยทีเดียว
พี่รุนหรือเปล่า
อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ย
ใครครับผม
ตั้มสุทนครับผม
ตั้มวราวุธ
ตั้มวราวุธนี่แหละ
วันนี้คือตั้มวราวุธ
อ่าน้องตั้มน้องตั้มคือคิวน้องตั้มแล้ว best moment in ten years of love ของตั้มคือ
ต้องบอกเลยว่ารู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหมือนกันที่
อืม
ที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดอะสตาร์พอเราได้มาอยู่ในครอบครัวนี้คือพี่น้องของเราทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันกับเรา
อืม
และมันก็พร้อมที่จะทำทำสิ่งนี้ไปพร้อมๆกัน
ใช่
และพอเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็มีความสุขแล้วมันก็สนุกแล้วเรารู้สึกว่าทุกวันนี้ที่เรามาทำงานเราไม่ได้มามาทำงานจริงๆเหมือนเรามาอยู่กับครอบครัวเหมือนเรามาอยู่บ้าน
เออเออ
เนาะ
เหมือนเรามาอยู่กับพี่กับน้องเรามันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอบอุ่นจังเลยชีวิตฉันโชคดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีมีตอนที่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์เนี่ยมันมีโชว์โชว์หนึ่ง
จริง
ที่ชอบที่สุดเลย
ที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับ week นั้นเป็น week เพลงฮิต
อืม
อืม
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อ
เป็น week แรกๆเลย
ืม
ใช่ week week แรกๆเพราะว่าเดิมเนี่ยเราเราไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่มีแฟนคลับเยอะขนาดนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองไปคนแรกแน่ๆยังไงก็คนแรก
อืมอืม
เพราะเดิมเลยตอนไปแถลงข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่ไม่มีแฟนคลับตามอ่ะ
อ๋อไม่มีเสียงกรี๊ดหรืออะไรเงี้ย
ไม่มีเสียงกรี๊ดและคนอื่นมีป้ายไฟมาหมดแล้วแต่ว่ามีเพื่อนเราประมาณ สามสี่ คนที่มาเชียร์เราแล้วเอากระดาษเขียนกระดาษ เอ สี่ อ่ะเขียนชื่อเราอย่างเงี้ยเราแบบน้ำตาจะไหลอ่ะมันมีแรงฮึดอีกอย่างหนึ่งที่คุณครูท่านหนึ่งในบ้านเขาพูดว่าเออตั้ม ไหนๆก็จะออกแล้ว ก็ออกไปแบบจะออกไปแบบให้คนด่าหรือจะออกไปแบบให้คนจำ แค่นี้แล้วของขึ้นเลยเออคือครั้งสุดท้ายแล้วก็ปล่อยเต็มที่ใน week นั้นปล่อยเต็มที่เพลงนี้แล้วก็เป็นเพลงที่อยากจะอ้อนคนดูจริงว่า
ขออยู่ต่ออืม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 แต่อ้อนได้นะพี่โหวตให้
ขออยู่ต่อเลยได้ไหมอ่ะเออจริงๆใช่แล้ว
จริง
เอออ้อนพี่ได้
ด้วยเพลงนั้นด้วยความที่แล้วผมเป็นความโชคดีที่เราหาเจอพอดีว่าอ๋อจริงๆแล้วเราแค่ออกไปสนุกแล้วมีความสุขกับมันตรงนั้น
อืม
อืม
เราไม่ได้ซีเรียสว่าจะได้หรือไม่ได้แล้วไงตรงนั้นอ่ะ
อืม
เราก็เลยจำมันมาแล้วทำแบบทุก week ทุก week แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือ week นั้นเป็น week เริ่มต้นแล้วเป็น week เปลี่ยนชีวิตผม
อื
อ๋อ
มโอ้ยเพราะฉะนั้นเลยโชว์ที่ตั้มเลือกจะเป็นเพลงนี้หรือเปล่า
เพลงนี้ครับผมอยู่ต่อเลยได้ไหมครับ
ไปดูกันเลยดีกว่าคร
ไปดูกันเลั
บ
ย
ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับ
นี่ก็เป็น
อืม best moment
สิ่งดีๆเป็นเป็นโชว์ที่ผมชอบ
เออ
และก็ทำให้ผมได้แชมป์
อืม
นี่
และอีกไม่นานแป๊บเดียว มันหายใจผ่านไปแป๊บเดียว
ทำไม
มาใหม่และแชมป์คนใหม่
แชมป์คนใหม่มาแล้ว
เขาไม่มาอย่างธรรมดานะ
เขามีเพลงใหม่มาด้วย
เขามีมาแล้วด้วย
ถูก
ด้วย
เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
เรียบร้อยเท่เชียว
ไม่
นี่เลย
เคยฟังยัง
เคยแล้วสิ
ร้องได้ร้องได้ยัง
โอ้โห
ร้องได้สิ
เต้นได้ยัง
เต้นได้ด้วย
เต้นไม่ได้
เต้นไม่ได้อ่ะ
<laughs> อย่าถามพี่
งั้นไปดูว่าเขาเต้นยังไง
ไปดู
โอเคโอเค
กับเพลงจับของกั้งวรกรครับ
เย
ได้เลย
้
ต้องศึกษาท่าเต้นนะ
เย้กลับมาอยู่กันต่อกับ Cover Dver ครับตอน
ครับ
ครับ
นี้มีกระแสอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
อ่าฮะ
ฮะ
กระแสฟุตบอลโลก
เออ
อ่า
เพราะว่าอีกไม่นานเราจะได้รู้กันแล้วว่าใครเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่
เย่เย่เย่
ใช่ใช่
นี่เลยไปทางไหนก็มีคนพูดถึง
ใช่
มีแต่คนเชียร์
จริง
แต่ละคนคงมีทีมในดวงใจอะไรอย่างเงี้ย
เชียร์อะไรกันบ้างเนี่ยอยากรู้
ๆอืม
ผมเหรอผมบราซิลครับผม
อ่าฮะ บา
เฮ้ยเราก็บราซิล
บราซิล
โอ้ยพลาดพลาด
เราก็บราซิล บราซิลเป็น
สรุปมันซิลหรือซิน
บราซิล
อะไรนะ
บราซิล
เออสำเนียงดีด้วย
มันบราซิล
ทะเลาะกันก่อนไหม
ทำไมพี่ชอบบราซิลอ่ะ
อย่างหนึ่งเลยคือปีนี้เป็นปีของเขาผมรู้สึกนะรู้สึกได้เพราะว่าเป็นเจ้าภาพด้วย
เออ เป็นเจ้าภาพใช่ไหม
เป็นเจ้าภาพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเราเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะบราซิลเป็นทีมหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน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 
ใช่ แต่ก่อนชอบใคร
dream team อะโรนัลโด
ยุคนั้นคาฟูเป็นหัวหน้าทีมโรนัลดินโญ่ริวันโดเหยินน้อยผม
โอ้โห โรนัลดินโญ่มาก็มาอย่าง
เออ
วิ่งเลย
นี้
อ่
เออ
แล้วคือชอบสีสีเสื้อด้วย
า
ใช
สีทีม่ชาติไอ้สีสีธงชาติเขาอะ
สีเหลือง
เหลืองเขียวแล้วมันแบบ happy เวลาวิ่งลงไปเล่นโอ้ยมัน
เหลืองเขียวใช่
happy อะ
ใช่มันมันตัดกับสนามดี
ดีดี
อืม
เท็ด
เข้า
พูดเลยทีมนี้เนี่ยกิ่งไม่เชียร์
ทำไม
ทำไม
อ้าว
เราไม่เน้นคุณภาพเราเน้นที่หน้าตา
โอ้โห
พูดชื่อ
พี่กิ่งเชียร์
พูดมา
จริงๆเชียร์ได้หมดได้หมดทุกทีมที่นักเตะหล่อ
อืม
โอ้โห
เพราะว่าเรา
ชัดเจนกิ่ง
อันนี้ไม่ได้เชียร์บอล
อ่ะอันนี้เรา
ดีดี
แล้วแหละ
พูดแทนผู้หญิงทั่วประเทศทั่วโลก
อันนี้ไม่ได้เชียร์บอลแล้ว
ว่าเราเวลาดูดูฟุตบอลเนี่ยนะคือผู้หญิงเนี่ยจะไปดูกติกงกติกาจะไปรู้เรื่องได้ไง
มึนมึน
น้อยคนที่จะรู้ละเอียดยิบเขาดูนักเตะกัน
อ่า
ไปดูบอลดาราไป
<laughs> แมงบอลโลก
บอลดารา
แวะแตะ
เล่นไปอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยไปดูเลยเนาะใช่ไหมไม่ดูบอลโลกนี่แหละก็ก็มีนักเตะหล่อๆเยอะแยะก็มีอะไรอะตอเลส
เออไปดูบอลดารา
ตอเลสเนี่ย
ทอร์เรส
ตอเรส
เชียร์
เขาไม่ใช่ตอเลสเหรอ
โทนาโดทอร์เรส
โอ
เขาไม่ใช่ตอ้เลส
อะไรทอร์นาโดอะไรเนี่ย
ตาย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 
เขามีโทนาโดตอเรสเขาชื่อโทนาโด
เขาไม่ได้ชื่อทอร์นาโด
เขาชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ เขาชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไม่ใช่ทอร์นาโดไม่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ทอร์นาโดอ่ะ
เออนั่นแหละคือนักบอลเนี่ยหล่อล่ำดูดีแล้วก็ดูให้แบบว่าเออเขาออกกำลังกายกันเป็นฝูงเลยเนาะ
อืม อ่า โอ้ ตาดูมีประกายมากเลย
อ่าออกกำลังกายกันเป็นฝูงเนาะ
เมื่อกี้
ใครได้แชมป์ใครได้แชมป์เราก็ดีใจด้วย
คน
นี่พูดถึงคนหรือหมาป่าเนี่ย
นักบอล อ่ะพี่โดมเราชอบทีมเดียวกันนี่ เราต้องมอบเพลงเพลงหนึ่งนะให้ทีมของเรา
ถ้าเกิดเขาได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลก จริงๆเขาเคยเป็นแชมป์มาแล้วแหละเราเราก็ควรจะมอบเพลงให้เขาเนาะ
เขาเคยเป็นแชมป์มาแล้วเรามอบเพลง ใช่เราต้องควรจะมอบเพลงให้เขา
เออ
ผู้ชนะ
จัดไป
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
บาซินบาซินบาซิน
เฮ้ย
ตรงซินหรือซิล
เฮ้ย
อ่ะมากิ่งกิ่งกิ่งอ่ะ
เออกิ่งเหรอ
พี่กิ่งชอบชอบ
เอา
ทีม
ทีม
เป็นความในใจละกันที่อยากจะบอกกับนักเตะล่ำๆหล่อๆ
อ่าฮะ
อันนี้คือไม่
ครับ
แต่เพราะว่า
ได้เจาะจงทีม
ไม่เจาะจงก็คือรวมๆจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ
อะไรร้องเพลงอะไร
จับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ
นี่คือจับลูกบอลหรือจับอะไร
จับซิกแพค
ซิกแพค
อื
บอล
ม
จับ
อยากจะไปเป็นกรรมการไงอยากจะไปจับ
ตอนนี้ในหัวมีหน้าพี่กิ่งหื่นลอยอยู่เต็มเลยอ่ะแบบ
คงต้องจับสักทีนะ ก็เพลงสาวๆ
อ่ะ
เอ
ไงขำๆเออนักเตะ
อ เอ อจับนักฟุตบอลเอา
น่าจับ
เออโอเคจับตรงไหนอ่ะพี่เหรอเอ่อพี่เอ่อต้องต้องออกตัวก่อนว่าเป็นคนรักมหาลัยมาก
พี่ดิวอ่ะ
อืม
มหาลัยพี่เป็นเอ่อเอ่อ ผู้ก่อตั้งอาจารย์ศิลป์เป็นคนอิตาลีเชียร์อิตาลีเลย
เดี๋ยวนะ
พี่ดิวย้อนไกลมากพูดเลย
พี่ดิวยอด
ไม่ผมชอบกินอาหารญี่ปุ่นผมก็
เออ
เชียร์ญี่ปุ่นไง
เชฟญี่ปุ่นอย่างนี้หรอพี่ดิว
ใช่
เขาคิดได้ยังไงอะว่าอาจารย์มหาลัยเขาอะไรนะ
ลากไกลมากอ่ะ พี่ดิวอ่ะ
ผู้ก่อตั้งมหาลัย
ผู้ก่อตั้งมหาลัยเป็นคนอิตาลี
ผู้ก่อตั้งมหาลัย ใช่
เออ
เลยเชียร์อิตาลี
ใช่
พี่พี่ไม่ให้เกียรติผอโรงเรียนพี่บ้างล่ะผอโรงเรียนพี่เขาอาจจะชอบในทีมโอเค
เพลงที่อยากร้อง
อ่ะขอเพลงหนึ่ง
ซูมาเรรุชิกา
มาอีกแล้ว
ปลุกใจ
ลาสโตรดา
เพลงมหาลัยมาอีกแล้ว
อาตั้มช่วยร้องหน่อย
เจน โต
สุมหันตภัย
สุบันตะไป
คนละเพลงโอ้ย
เออ
นั่นแหละก็เป็นความในใจของพี่ที่อยากบอกนั่นเอง
โอเค
อีกทีมอีกทีมหนึ่งที่เชียร์คือตอนนี้ฟอร์มดีมากเยอรมัน
โอเคอันนี้ก็พูดถึงเรื่องฟุตบอลกัน
เออ
ครับ
ไปแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งศิลปินนี่เขาก็เกาะกระแสฟุตบอลเหมือนกัน
ครับ
อ่าฮะ
นะจ๊ะ
ผู้ใดครับ
เฮ้ย
นางผู้นี้นี่โอ้ยเล่นดนตรียัง
นี่เลย
เอาเป็นผู้หญิงเหรอ
ต้องใส่ ใส่ชุดบอลไปเล่นดนตรีเธอ
เออ
เขาบ้าซิกแพคเหมือนพี่กิ่งหรือเปล่า
เออเหมือนพี่กิ่งปะเนี่ย
ไม่แน่นะ
แต่อันนี้นะอันนี้
ดูซินางใส่เสื้อใครเอาเอามาดู
มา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  คนนี้เห็นจากข้างหลังก่อน
โจนาโด
เฮ้ยนี่มันเสื้อดัสกรทองเหลานี่
เห็นจากข้างหลังก่อน
เจอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ราร์ด นางใส่เสื้อเจอราร์ดเนาะ
เบอร์สี่
ดัสกรเบอร์เจ็ดด้วยนะ
นี่ดูจากด้านหลังแล้วยังอาจจะเดาไม่ออกว่าใคร
โอ้
อ่า
นะไปเล่นดนตรีใส่ชุดฟุตบอลไปอย่างนี้
อ่า
เฮ้ย
เล่นดนตรี
อิงกระแสบอลโลก
มีกุ้ยมีคนเดียว
มีคนเดียว ถ้าทำอะไรอย่างเงี้ยมีคนเดียว
ในผู้หญิงเดอะสตาร์ไม่มีใครเท่าเขาแล้วล่ะคนเนี้ยต้องให้เขาจริง
เออ อ่ะให้เขาหันหน้ามาสิ
อ่ามามา
อ๋
พนายางกู
อ
อ่
ล
ตอนแรกจะเล่นเต้
า
อ่ะถือหน่อย
ยจรินพรอยู่แล้ว
ไม่ทันพี่เด้
นี่ครับนนพนายังกูล
ดีทั้งทีม
แต่บอลโลก fever
เขาก็
เลยเนาะ
ทีเดียว
มีเพื่อนทำอะไรแบบนี้กับเขาด้วยนะ
เขาใส่เขาใส่เสื้อของทีมชาติอังกฤษ
เออ เออ
ครับ
อืม
โน้ตดี
สิงโตคำราม
โอ้ตาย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 
เอ้ย
โอ้โหมีดาวด้วย
ซาวหึงขึ้นมาเลยทีเดียว ตรงนี้นะคะ
โอ
เอ้ อ
ยนี่ไงเขาเชียร์บอลโลกบอลโลก fever ขนาดนี้แล้วนะครับเห็นหน้าโน้ตปุ๊บเนี่ยนึกถึง
อ่า
เอ็ม วี เขาที่เขาทำเองนะ
อืม
เพลงหากไม่มี
อ่า ครับ
ทำเองทุกขั้นตอนตั้งแต่หานักแสดงเขียนบท
ครับ
casting ไปดู location เนื้อร้อง
เนื้อร้อง
โอ
เนื้อร้องแต่งโครงแต่งเพลง
้
โอ้โห
เจ๋งฮะ
โน้ต
เก่งม
เจ๋งจริง
ผู้หญิงอะไรตัวนิดเดียวแต่ว่าแรงกล้ามากๆ
าก
ๆถูกต้องพูดถึงแล้วนะอยากไปดูเลยว่าเบื้องหลังการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยไหม
เจ๋งเจ๋ง ไปกันดีกว่าครับ
ครับผมไปเลย
สวัสดีค่ะ ขึ้นมาถ่าย เอ็ม วี ตัวใหม่นะคะ ซึ่งก็ได้มีโอกาสทำมาอีกแล้ว พวกเรามาถ่ายทำกันที่เขาใหญ่นะคะ ออกเดินทางตีสาม เราเป็นเหมือนกับเป็นชนเผ่าชนเผ่าหนึ่ง ซึ่งเนี่ยจะมีขีดพลัง ซึ่งฉากนี้จะเป็นตัวเปิดให้เห็นว่านดอะพลังลดคือนดป่วยอยู่
และหลายสิ่ง ที่เคยหวังไม่เป็นอย่างหวังหลายครั้ง แต่ฉันกลับรู้สึกว่าโชคดี เพราะฉันมีเธอคนนี้ คอย ร่วมทาง หากวันนี้ไม่มีเธออยู่ วันนั้นไม่มีเธอเปล่าคงสู้ไม่ไหว รอ ไม่ไหว รอ ขอบคุณเธอที่แสนดีที่ไม่ไปไหน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนบอกไปเลยว่าทำไมทุกคนถึงจะต้องควรดู เอ็ม วี ตัวนี้ของพวกเรา
คือ เอ็ม วี ตัวนี้พวกเราทุ่มทุนสร้างมากนะคะ แผลเต็มตัวทุกคน สลิงไม่ต้อง stand-in ไม่ต้องใช้เจ็บจริงเล่นจริงเจ็บจริงนะคะ
ถูกต้อง
มีทั้งบู๊กลิ้งตกจากภูเขาไม่ใช่
นดโดนทั้งปิงทั้งทากแล้วแมงมุมมีมดมีแบบตัวนู่นตัวนี้ปีศาจมาหมดเลยนะคะ
เอ็ม วี ตัวนี้ต้องดูค่ะบอกเลยว่าเด็ดค่ะ
ใช่
พวกเราแบบตั้งใจกันมากใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเอ็ม
ถูกต้อง
วี นี้นะคะ
เพลงหากไม่มีนะคะก็เป็นหนึ่งเพลงในโปรเจกต์ ten Years of Love บทเพลงรักจาก The Star นะคะ ซึ่งครบรอบ สิบ ปี The Star นั่นเอง เพลงนี้นก็ได้มีโอกาสแต่งให้กับแฟนคลับเป็นความรู้สึกจากนทให้กับแฟนคลับ
เก่งมาก เก่งจริงๆชื่นชมเนาะ คือเขาเป็นคนที่แบบว่ามีไอเดียอะไรเจ๋งๆตลอดเวลา แล้วก็ลงมือทำเองจริงทุกอย่างเลย
คือคิดแล้วทำเลยอ่ะ
ใช่
จริงแล้วมันเป็นโลกของเขาอะเขาสามารถสร้างโลกของเขาขึ้นมาได้เอง โดยที่แบบเขาสามารถควบคุมได้ทุกอย่าง ทั้งเสียงทั้งภาพทุกอย่างแบบเก่งมาก
ใช่
อ่าใช่แล้ว
จริง
เขาเป็นคนใช้อารมณ์และก็ feel ในการทำงานจริง
จริงจริง
เนี่ยแหละนะเป็นศิลปินตัวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเบื้องหลังกันไปแล้วนะ เราไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เต็มๆกันเลยดีกว่า หากไม่มีจากน้องโน็อตค่ะ
ชอบมากโอเค
พูดถึงรูปภาพ
อืม
เราจะ cover เพลงกันวันนี้ แต่เราจะบอกท่านผู้ชมเป็นเป็นการโพสต์รูปภาพกัน
คือเราจะไม่บอกว่าชื่อเพลงอะไร เราจะโพสต์ภาพและให้ทายว่านี่คือเพลงอะไร
ใช่ แต่ทีนี้เราจะไม่เห็นว่าภาพเป็นยังไง เดี๋ยวฝากแฟนๆทางบ้านถ่ายและแคปไว้ให้เราดูด้วย
โอเคได้
แล้วส่งมาทางไอจีด้วย
มาเราโพสต์กันเลย
ครับผม
โพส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 
กับเพลงนี้ครับผม
เพลงนี้ฮะ เฮ้ยเพลงอะไรเนี่ย ไปฟังกันเลยครับผม ยิ่งรัก
ยิ่งห่าง
ดูเหมือนยิ่งรักยิ่งห่าง
นี่คือ
บางสิ่งกำลังขาดหายสุดท้ายก็หาไม่เจอ
ดี
อุ้ยดีอ่ะ
น้อยไม่รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม
ฉันไม่เคยไม่เคยเสียใจ
แล้วก็
ที่ได้รักเธอ
ที่ได้รักเธอ
เหตุผลเป็นร้อยเป็นพันที่เจอทำให้เธอและฉันดูเหมือนยิ่งรักยิ่งห่าง
เหตุใดความรักที่พร้อมทุกอย่างบางสิ่งกลับดูขาดหายสุดท้ายก็หาไม่เจอ
เป็นเพราะเราต่างกันบนสวรรค์บันดาลให้ฉันและเธอต้องจาก
อยากให้เธอรู้เอาไว้อย่างฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม
อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมาแค่ไหน
ฉันไม่เคยเลยไม่เคยเสียใจ
ไม่เคยเสียใจ
ที่ได้รักเธอ
คำว่ารักเพียงพอหรือเปล่า
พอหรือเปล่า
หรือต้องมากกว่านี้หรือฉันดีไม่พอ
เป็นเพราะเราต่างกันบนสวรรค์บันดาลให้ฉันและเธอต้องจากอยากให้เธอรู้เอาไว้อย่าง
ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ
ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม
อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน
ฉันไม่เคยเลยไม่เคยเสียใจที่ได้รักเธอ
ที่ได้รักเธอ ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่เคยเลยไม่เคยเสียใจ ที่ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่เคยเลย ไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ ที่ได้รักเธอ ที่ได้รัก เธอ
เนี่ย นี่เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชัน
ครับ
ยิ่งรักยิ่งห่าง
ของพี่สิงโตนำโชค
จ้ะ
ก็มาตั้งชื่อเวอร์ชันดีกว่า
จ้ะ
ตามแบบฉบับของ Cover Dver
มา
Cover เสร็จแล้วต้องตั้งชื่อเวอร์ชันด้วย
นี่เรามีเวอร์ชันหนึ่ง
เออ
สิงโตหน้าศาลครับผม ตุ้งแช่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 
เป็นแป๊ะยิ้มด้วยสิเป็นแป๊ะยิ้ม
อา ปากอาปากรับซอง
เฮ้ยพี่เหมาะกับแป๊ะยิ้มมากกว่าว่ะพี่
เหมือนเวอร์
ถอดแว่นดิถอดแว่นดิ
ไม่ต้องใส่หัวเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่หัวเลยอ่ะ ไม่ต้องใส่หัว
ถ้าโกนหัวนี่ใช่เลยนะ อุ้ย
ไม่เล่นเนาะ
คือคือ
ดี
หน้าเหมือนอารมณ์เสียเหมือนไม่เล่นอ่ะ แต่รับทุก react เลย โอเคอ่ะ
ฟังเพลงเพราะกันอย่างต่อเนื่องดีกว่านะครับผมรักที่เป็นของจริงจากพี่นิวจิ๋วครับ
ฮะ
เย้
ยังอยู่ในเรื่องราวของที่แบบว่าเป็นรูปภาพเรื่องราวความประทับใจ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็มีรูปอยู่ในมือแจกกันเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
อยากถามว่าในฐานะที่เป็นศิลปินน่าจะมีเพลงมี moment กับเพลงนี้เนาะ
จ้ะ
เห็นรูปนี้ปุ๊บเรานึกถึงเพลงไหน
เราเลือกรูปไปแล้วเราเลือกรูปกันไว้แล้ว
ถูกต้องอันนี้น้องชายสุดหล่อพี่เริ่มก่อนแล้วกัน
อ่ามา
นี่เลยน้องชายสุดหล่อโผล่มารูปหล่อมาก แล้วนึกถึงเพลงเขาขึ้นมาเลย
ใครน่ะเดี๋ยวก่อนนี่ใคร
นี่ไงตูมตาม
ตุ้มตาม
ตูมตามยุทธนาเปื้องกลางเดอะสตาร์คนที่เจ็ดของเมืองไทย
ตูมตามถูกต้อง ถูกต้องเลยเพลงนี้ลอยมาเลยลองจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไป
ยา
ทำมึง
ไม่ได้พบเจอไม่ได้ยินเสียงกัน แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้
ไม่ก็จินตนาการว่าให้หายไปดูซิไอ้หายไปจะเป็นยังไงเอ๊ะถ้าเกิดไม่ยังไงนะหายไปแล้วจะเป็นยังไงนะถ้ากลับมาเป็นยังไงนะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ไม่ จินตนาการไม่ใช่เขาหรอกพี่แล้วเนี่ย หนักเลยเนี่ย
จินตนาการ
ออก
ตอนเนี้ย
นี่ล้ำไปไกล
ออกแนวมโน
เอ
เลยเนี่ยเออ
เนี่ย
อไว้ให้พี่สักคนหนึ่งเถอะ
โอเค
โอเคต่อไปกิ่งบ้าง
อ่า
นี่ของกิ่งเป็นรูปพี่นิวค่ะพี่นิวกำลัง
พี่นิวนภัสสร
กระโดดโลดเต้นอยู่ที่แบบทะเลท้องฟ้าสดใส
เออ
เพลง
เห็นแล้วแบบฮุลาฮุลา
ไอ้
ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุลา
เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา ลาลาลาในทะเลเย่เย่
ฮุลาฮุลา
ไอ้
เออ
ตึ๊ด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 
ยาเออได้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 
เออ
ตึ๊ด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 
ได้ได้โอ้
ใช่เลยนะ
รูปนี้ทำให้เห็นนะ
โห
ใช่เลยนะ
ว่าพี่นิวอยู่โดยไม่มีพี่จิ๋วก็ได้
พี่จิ๋วกระโดดกระโดดอยู่นะ
เห็นมาคู่ตลอด
กระโดดเหมือนกันแต่กระโดดสูงไม่เท่ากระโดดอยู่ข้างๆตรงนี้
จริงๆพี่ติ๋วจมน้ำแล้วหรือเปล่า
โอ้ยพี่จิวจะเป็นคนถ่ายก็ได้
ให้เกียรติรุ่นพี่ด้วยครับผม
เออ
นี่ของผมดีกว่านี่
อ่ะ
อีอ้อย กำลังเป็นอีอ้อยใน
น้อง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 
นี่ใคร
น้องด
น้องด
น้องีดีลิเลียนอาฟอร์ด
ี
ภาพนี้นะผมอยู่ในเหตุการณ์นั่งแต่งตัวเป็นอีอ้อยเลียนแบบละคร
คือ แล้วตัวเองแต่งตัวแต่งตัวเป็นอะไรตัวเองอะ
วันนั้นเป็นมาดามโมด
แล้วคุณล่ะแล้วคุณ
แม่บ้านมีหนวด
แล้วไม่มีหนวดพอเห็นภาพนี้ปั๊บนึกถึงเพลงนี้เลย
อืม
แตงโมแตงโมโอแตงโอ โอลูกโออ่า
รับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่
โอจินตลามาไอ โอจินตลามาไอ
เออ
น้องสนุกนิดนึงลูกเล่นเขา
ลูกคอเยอะไปอีก
อื
เอาอ่างเยอะไปอีกเนาะ
ม
นี่แหละเหมาะกับน้องมากเลย
เออดูเหมาะเหมาะ
อืม
อุ้ย
ได้ทรงผม
มืดเนาะ
ฮะ
มืดเนาะ
ภาพมืดเหรอ
อะไรมืด
ตัวมัน
ตั้มอ่ะร้ายกับน้องตลอดเลย
ไม่น่าปูเลย
เออ ตั้มอ่ะรักน้องไหมเนี่ยรักน้องไหม
น้องดูอยู่นะ
เออ
โอ้ดีแม่ห้อยสีของพี่พี่ขอโทษ
โธ
น้องอุต่ส่าห์ชมว่ารายการดีมากเลยพี่ตั้มหนู่ไปมาหนูดีใจมากที่ได้ไป
ใช
ใช
อย่างนี้
่
เอารูปพี่ดีกว่าเดี๋ยวมันด่าผมเร็ว
ของผมเป็นรูปนี่เลย
โอ้
รุ่นเดียวกัน พี่ฮั่น
อืม
พี่ฮั่นปีแปดพี่ฮั่นศิริยะ
เอารุ่นรุ่นเดียวกันทำไมเรียกพี่อ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเดอะสตาร์แปด
เดอะสตาร์รุ่นเดียวกัน
เดอะสตาร์แปดเหมือนกัน
โอเค
โอเค
นี่ นึกถึงเพลงนี้เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงนอสายแบบแบบแบบว่าให้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ฮ่า
ว่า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 
เฮ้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 ท่านกำลังเข้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ช่วยเฮพร้อมกันได้ไหม
สู่บริการนะ
คนละเฮสองเฮ
คนละเฮสองเฮ
เป็นจังหวะยก
ใช่
เฮ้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 
อ้าววันนี้ก็หมดเวลาแล้วล่ะกับ Cover Dver นะคะ
ครับ
ครับ
ก็มีเรื่องราวสนุกสนานมาฝากกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ
จ้า
แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีความฮาอะไรมาฝากกันบ้าง
ใช่ก็ขอให้ทุกคนฮายังมีสติกับทุกวันของกับพวกเราทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับผมวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดี
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
นอกจากว่าผมและปากของกิ่งจะเด่นแล้ว กิ่งยังนำพาเกมสนุกๆมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ พูดเลยเกมนี้ตั้มอาจจะถนัด
ยังไง
ปิดตา พี่ดิวเดินเลย
มาเลย
ตีหม้อขวาหน่อยพี่โดมขวาพี่โดมขวาหน่อย
ไม่ใช่ นี่นี่พี่นะนี่พี่
ทะลุไป
ไปพี่ดิวเจอแล้ว
ร้องเพลง
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป